สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องการส่องสุขภาพการเงินของบริษัทนะครับ โดยใช้เอกสารที่สำคัญมากๆ อย่างงบดุล เหมือนเป็นแผนที่นำทางของเรา แล้วก็มีอัตราส่วนทางการเงิน เป็นเหมือนแว่นขยาย ช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับ
ใช่เลยค่ะ งบดุลเนี่ยก็เหมือนเป็นภาพถ่ายณจุดเวลาหนึ่งนะคะ มันบอกเราว่าบริษัทมีอะไรบ้างก็คือสินทรัพย์
ครับ
แล้วก็เป็นหนี้ใครเท่าไหร่ อันนั้นคือหนี้สินค่ะ ส่วนที่เหลือจริงๆนะคะก็คือส่วนของเจ้าของ
อ๋อครับ
ทีนี้พวกอัตราส่วนต่างๆ นี้แหละค่ะ จะมาช่วยแกะความสัมพันธ์ของตัวเลขพวกนี้ ให้เราเข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้น
เยี่ยมเลยครับ งั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจอัตราส่วนหลักๆ ที่ช่วยให้เราประเมินความมั่นคงของบริษัทได้เร็วๆ เหมือนตรวจสุขภาพเบื้องต้นเลยนะครับ
ค่ะ
มาเริ่มกันที่สัญญาณชีพแรกเลยดีกว่าครับ เรื่องความสามารถในการจ่ายหนี้ระยะสั้นๆ นี่ต้องดูอะไรบ้างครับ
จุดแรกเลยนะคะที่ควรดูก็คืออัตราส่วนสภาพคล่องหรือ current ratio ค่ะคำนวณง่ายๆเลยก็เอาสินทรัพย์หมุนเวียนมาหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน
ครับ
โดยทั่วไปนะคะก็อยากจะเห็นค่าที่มากกว่า 1 ค่ะ มันหมายถึงว่ามีสินทรัพย์ที่พร้อมจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้พอจ่ายหนี้ที่จะครบกำหนดใน 1 ปี
อ๋อ มากกว่าหนึ่งคือดี แต่ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่า ถ้าค่านี้มันสูงมากๆ แบบสูงเกินไป ก็อาจจะไม่ได้ดีเสมอไป อันนี้จริงไหมครับ มันน่าจะดีใช่ไหมครับ มีเงินสดเยอะ
อ่า อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือถ้ามันสูงเกินไปจริง ๆ นะคะ ก็อาจจะแปลว่าบริษัทอาจจะบริหารจัดการสินทรัพย์ได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
ๆ อ๋อเหรอครับ
ค่ะ เหมือนมีเงินกองไว้เฉยๆ ไม่ได้เอาไปลงทุนต่อยอด หรืออาจจะแบบว่าเก็บเงินจากลูกหนี้ไม่ค่อยได้ หรือมีสินทรัพย์ค้างสต็อกเยอะเกินไป คือมันก็ปลอดภัยนะคะ แต่มันก็อาจจะทำให้เสียโอกาสในการเติบโตไปได้เหมือนกันค่ะ
อ่า เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่แค่ดูตัวเลขอย่างเดียว ต้องดูบริบทด้วย แสดงว่าต้องดูให้ลึกกว่านั้น แล้วถ้าอยากได้ภาพที่มันชัดขึ้นไปอีก แบบว่าตัดสินค้าคงคลังที่อาจจะยังขายไม่ได้เร็วๆนี้ออกไปล่ะครับ มีตัวไหนช่วยได้ไหม
มีค่ะ มีอีกตัวที่เรียกว่า อัตราส่วนสภาพคล่องเร็ว หรือ Quick Ratio ค่ะ
Quick Ratio
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเอาสินค้าคงคลังออกจากสินทรัพย์หมุนเวียนก่อน แล้วค่อยหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน มันก็จะให้ภาพที่เน้นสินทรัพย์ที่มันพร้อมเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วจริง ๆ นะคะ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งมันสำคัญมากนะคะ เวลาที่เราต้องการประเมินความพร้อม ที่จะรับมือกับภาระหนี้แบบกระชั้นชิดจริง ๆ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ พอเห็นภาพความคล่องตัวระยะสั้นแล้ว คราวนี้ถ้าจะดูโครงสร้างแบบระยะยาวขึ้นมาหน่อย ว่าบริษัทเนี่ยใช้เงินทุนจากหนี้สินเยอะแค่ไหน เทียบกับทุนของตัวเองจริง ๆ อันนี้ดูจากอะไรครับ
ตรงนี้เราจะดูตัวที่เรียกว่า อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า DE ratio
DE ratio นะครับ
ใช่ค่ะ คำนวณจากหนี้สินรวมทั้งหมดหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น ถ้าค่านี้ออกมาสูง ก็แปลว่าบริษัทพึ่งพาเงินกู้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันก็เหมือนดาบสองคมนะคะ
ครับ
คือมันช่วยให้โตเร็วได้ แต่ว่ามันก็เพิ่มความเสี่ยงเหมือนกัน ถ้าเกิดธุรกิจมันสะดุดขึ้นมา
ครับครับ ก็คือเสี่ยงขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ แต่ในทางกลับกันถ้ามันต่ำไปมากๆ ก็อาจจะแปลว่าบริษัทอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเงินกู้เพื่อการเติบโตเท่าที่ควร อาจจะโตช้ากว่าที่ควรจะเป็นก็ได้ค่ะ
อืเหมือนต้องหาจุดสมดุลจริงด้วยครับ แล้วถ้ามองแบบภาพรวมทั้งหมดเลยว่าสินทรัพย์ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมาจากหนี้สินเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ อันนี้มีตัววัดไหมครับ
มีค่ะ ตัวนั้นคืออัตราส่วนหนี้สินรวมหรือ debt ratio ค่ะ
Debt ratio
ค่ะ ก็เอาหนี้สินรวมหารด้วยสินทรัพย์รวม มันจะบอกเราตรงๆเลยว่าสินทรัพย์ของบริษัทกี่เปอร์เซ็นต์ที่ใช้หนี้สร้างขึ้นมา ยิ่งสูงก็แน่นอนว่ายิ่งเสี่ยงเพราะภาระผูกพันมันเยอะนะคะ
เข้าใจครับ ยิ่งสูงยิ่งเสี่ยง แล้วในทางกลับกันล่ะครับ สัดส่วนที่เป็นของเจ้าของจริง ๆ เทียบกับสินทรัพย์ทั้งหมด มีตัวชี้วัดด้านนี้ไหมครับ
มีค่ะ เรียกว่าอัตราส่วนทุนของผู้ถือหุ้น หรือ equity ratio
Equity ratio
ใช่ค่ะ ก็เอาส่วนของผู้ถือหุ้นหารด้วยสินทรัพย์รวม มันเหมือนเป็นด้านตรงข้ามกับ debt ratio เมื่อกี้นะคะ
อ๋อครับ ยิ่งค่า equity ratio นี้สูง ก็ยิ่งสะท้อนว่าบริษัทมีฐานะการเงินที่มั่นคง แข็งแรง เพราะว่าพึ่งพาเงินทุนของตัวเองเป็นหลักค่ะ
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องโครงสร้างทุนแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องการดำเนินงานในแต่ละวันบ้างคะ พวกเงินทุนหมุนเวียนนี่สำคัญแค่ไหน แล้วดูจากอะไรคะ
โอ้สำคัญมากเลยครับ เรื่องเงินหมุนเวียนเนี่ย เราจะดูจากเงินทุนหมุนเวียนสุทธิ หรือ working capital ค่ะ
Working capital
ค่ะ คำนวณง่ายๆก็คือ สินทรัพย์หมุนเวียน ลบด้วยหนี้สินหมุนเวียน ถ้าผลออกมาเป็นบวกนะคะ ก็แสดงว่ามีสภาพคล่องเพียงพอสำหรับพวกค่าใช้จ่ายประจำวัน การดำเนินงานต่าง
ค่ะแต่ถ้าเกิดติดลบขึ้นมา อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าบริษัทอาจจะหมุนเงินไม่ค่อยทันนะคะ ต้องระวังเรื่องความสามารถในการจ่ายหนี้ระยะสั้นได้ค่ะ
ๆ ถ้าติดลบนี่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ โอเคครับคำถามสุดท้ายครับผม แล้วสินทรัพย์ทั้งหมดที่บริษัทมีที่ลงทุนไปเนี่ย มันถูกเอาไปใช้สร้างรายได้ได้คุ้มค่าหรือเปล่า เราจะวัดประสิทธิภาพตรงนี้ได้ยังไงครับ
คำถามนี้ดีมากค่ะ อันนี้เราต้องไปดูข้อมูลจากงบกำไรขาดทุนมาประกอบด้วยนะคะ
ครับผม
เราจะใช้อัตราส่วนที่เรียกว่าอัตราส่วนการหมุนเวียนของสินทรัพย์ หรือ asset turnover ratio ค่ะ
Asset turnover ratio
ใช่ค่ะ คำนวณจากรายได้รวมหารด้วยสินทรัพย์รวมเฉลี่ย มันจะบอกเราว่าสินทรัพย์ 1 บาทเนี่ยสามารถสร้างยอดขายได้เท่าไหร่
อ๋อ
ถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งดีค่ะ แสดงว่าบริษัทใช้สินทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยสร้างรายได้ได้เก่งมากๆ มีประสิทธิภาพมากๆ
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วอัตราส่วนต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย เหมือนเป็นเครื่องมือวินิจฉัยสุขภาพการเงินบริษัทเลยนะครับ ช่วยให้เรามองเห็นทั้ง ความคล่องตัวระยะสั้น โครงสร้างหนี้สินระยะยาว แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การเข้าใจอัตราส่วนพวกนี้ มันช่วยให้เรามองทะลุแค่ตัวเลขกำไรขาดทุน ไปเห็นถึงความมั่นคงจริงๆ ความเสี่ยง แล้วก็ฝีมือในการบริหารจัดการของบริษัทได้เลยค่ะ ซึ่งมันสำคัญมาก ไม่ว่าเราจะเป็นนักลงทุน เป็นพนักงาน หรือแม้แต่เป็นคู่ค้าก็ตาม
ครับผม
แต่ว่าก่อนจะจบนะคะ อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า นอกจากตัวเลขต่างๆ ในงบดุลที่เราคุยกันมานี้แล้วเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรอีกบ้างไหมคะ ที่เรามองไม่เห็นในงบการเงิน แต่ว่ามันส่งผลกระทบอย่างมากต่อความมั่นคงระยะยาวของบริษัทจริง
ๆ น่าสนใจครับ ปัจจัยที่มองไม่เห็นในงบ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมองค์กร ชื่อเสียงของบริษัท แบรนด์ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา disrupt สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในตัวเลขงบดุลโดยตรง แต่ก็มีผลมากๆ เลยนะคะ ก็น่าเก็บไปพิจารณาต่อเหมือนกันค่ะ